สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมได้มีโอกาสเข้าไปดูคลิปขององค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับ นายประพันธ์เจ้าเก่าและทีมงานนั่นแหละครับ ผมไม่เข้าใจว่าคนเหล่านี้นะครับ จะไปสร้าง นิยายตลกทำไมให้คนเขาเห็นกันในประเทศนี้ครับ ออกไปตั้งคำถามกับสังคมว่า สิ่งที่อิสลามนำมาบังคับใช้ในประเทศนี้ ถูกต้องแล้วหรือไม่ ผิดบาปหรือเปล่า ทั้งตราฮาลาลพรบอิสลามพรบกิจการฮัจญ์ หรือแม้กระทั่งกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับมรดกและครอบครัว ซึ่งคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่คนพุทธเหล่านี้ปัญญาอ่อนนะครับ ตั้งขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเขาก็จงใจจะบอกกับสังคมว่า พี่น้องชาว มุสลิมเนี่ย คิดจะแบ่งแยกประเทศยึดครองประเทศ คิดจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้กลายเป็นรัฐอิสลาม ถามตรงๆเถอะครับ ทำไมเขาไม่ย้ายไปอยู่ประเทศมุสลิมซะให้มันจบเรื่องล่ะ จะมาทนอยู่ประเทศไทยทำไม จริงไหมครับ ถ้าเขาต้องการความเป็นมุสลิมแบบ 100% เต็มโดยไม่มีอะไรเป็นสิ่งเจือปน เขาไม่ชอบการที่มีคนรับประทานหมู เขาไม่ชอบคนที่กินเหล้าเมายา เขาไม่ชอบสังคมที่ต้องตื่นเช้าไปใส่บงใส่บาตร ไปทำบุญกับพระคุณเจ้าหรือแม้กระทั่งหิ้วปิ่นโตไปวัด ทำไมเขาไม่ออกจากประเทศนี้ไปล่ะครับ ทำไมเขาไม่ย้ายไปอยู่ประเทศมุสลิมล่ะครับ ทำไมคนมุสลิมในประเทศนี้ถึงไม่ย้ายประเทศล่ะครับ เพราะเขาไม่ได้ต้องการอะไรแบบที่โดนกล่าวหามายังไงล่ะครับ แล้วก็มี คนใหม่ๆที่มาดูผมนะ คอมเมนต์บอกว่าผมเนี่ย เป็นมุสลิมก็บอกมาเถอะ ไม่ต้องออกตัวว่าเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ ขออนุญาตนะครับ ด้านหลังไกลๆนู้นนะครับ มีใครพอจะสังเกตเห็นบ้างหรือเปล่า พอดีผมเพิ่งสังเกตเห็น อันตัวนั้นนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำคัญสำหรับศาสนาพุทธเราเลยทีเดียวเชียว มันคืออะไรทราบไหมครับ มันก็คือสถานที่สุดท้ายของมนุษย์ที่เป็นคนนับถือศาสนาพุทธทุกคนไง เมื่อช่วงบ่ายก็เพิ่งจะมีการจัดกิจกรรมตรงนั้นมาก็คือ เมรุเผาศพ ด้านหลังผมคือเมรุเผาศพครับ มีไว้เตือนสติคนพุทธได้กันเองว่า พุทธเราเนี่ยหนีไม่พ้นความตาย มุสลิมเองก็ถูกสั่งสอนมาเช่นนั้น เขาสอนว่ายังไง เขาสอนว่าโลกใบนี้เป็นเพียงที่อยู่ชั่วคราวของพวกเจ้า เจ้าจะต้องเตรียมตัวสำหรับการไปอยู่ในโลกหน้า คือโลกหลังความตาย ใครทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์ ใครทำชั่วก็ลงนรก แล้วลองคิดดูนะครับ คนที่ก่อเหตุในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมา คนเหล่านั้นจะได้ขึ้นสวรรค์ได้ยังไง ต่อให้กล่าวในนามพระเจ้าของอิสลามก็ตกนรกอยู่ดี เพราะพระเจ้าไม่ต้องการให้ฆ่าคนที่เป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู เพราะคนพุทธส่วนใหญ่ก็คงไม่มีใครเป็นศัตรูกับอิสลาม นอกจากกลุ่มองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพและสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา TPBA เจ้าเดิมเจ้าประจำไม่เคยเปลี่ยนแปลง คนเหล่านี้ก็ยังคงเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนไปไหน ยังใช้วิธีการเดิมๆนั่นก็คือหลอกลวงคนพุทธให้ต้องไปตายแทน ยังไงครับ พอคนพุทธที่ไม่มีความรู้อยู่แล้ว ศึกษาข้อมูลเพียงด้านลบไม่มีด้านบวก ปัญหาก็คือคนพุทธเนี่ยจะเข้ามาวิจารณ์หรือต่อว่าอิสลามไม่เสียชื่อเสียหาย แล้วก็จะเจอตอนนี้มีกฎหมายหมิ่นศาสนาออกมาใช่ไหมครับ ยังไม่เป็นทางการซึ่งยังไม่เรียบร้อยนะ ผมอยากให้ออกมาให้เต็มรูปแบบ คนพุทธจะได้คลั่งกันทั้งศาสนา แล้วอ้างว่าโดนปิดปากไม่ให้พูดความจริง ความจริงคือคุณน่ะรู้เรื่องของเขาแค่นิดเดียว หางอึ่งเท่านั้นเอง วันนี้ศาสนาพุทธเนี่ยมีหลายเรื่องที่เราต้องมาสะสางกัน พระผู้ใหญ่มีเงิน ซุกตรงนั้นซุกตรงนี้ มีทรัพย์สินซุกตรงนั้นซุกตรงนี้ คนพุทธเองไม่ไปตรวจสอบ ไม่ไปสนใจ หรืออย่างที่ผมเล่าเมื่อคลิปที่ผ่านมา คลิปที่ผ่านมาก็คือ คนสอนศาสนาพุทธ ในรูปแบบไลฟ์สดสอนธรรมะ ไปฆ่าคนข้างบ้านตายเพราะเขาทำเสียงดังในการตัดหญ้าให้คุณรำคาญ ขอประทานโทษนะครับ ตัวผมเองถ้าเกิดในจังหวะที่อัดวิดีโออยู่แล้วเกิดรำคาญ หรือมีใครมาทำให้ผมอารมณ์เสีย ผมจะตัดความรำคาญด้วยการปิดวิดีโอไม่อัด แล้วค่อยไปอัดจังหวะที่มันไม่ค่อยมีใครมารบกวนนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ทำวิดีโอให้มันราบรื่นจนกระทั่งจบคลิป ไม่ใช่แบบว่าพอคนข้างบ้านเขาตัดหญ้าเสียงดังแล้วไปฆ่าเขาให้ตายแล้วก็มานั่งไลฟ์สดต่อ แบบนี้คือคุณก็ไม่ได้มีใจเป็นธรรมะจริงๆนี่ครับ แล้วเหมือนอย่างคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้บังเอิญไปดูภาสิกา ออกมาชี้แจงว่าที่อิสลามอยู่ดีที่ศาสนาอื่นอยู่ดีเพราะพุทธ ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธเพราะอะไรครับ ถ้าคุณบอกว่าทุกศาสนาที่เขาอยู่ดีเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ คนพุทธคิดตามนะครับ หลักการปฏิบัติของเขาไม่มีบ้างเหรอ วิธีการปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามหลักการศาสนาไม่มีบ้างเหรอ นี่สรุปก็คือว่าที่เขาอยู่กันมา 1,000 กว่าปีบ้าง 2,000 กว่าปีบ้าง หรืออาจจะไม่ถึง พวกเขาเหล่านี้อยู่ได้เพราะศาสนาพุทธเหรอครับ โอเคคุณอาจจะกล่าวอ้างว่า พราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาได้เอาคำสอนของพุทธไปปรับใช้ ไปปรับแต่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับตรงนี้ แต่ก็ยังมีคำถามนั่นแหละครับ ที่อยากจะถามคุณว่า ถ้าเกิดพุทธจะทำให้ศาสนาอื่นดีขึ้นได้จริงๆ ทำไมศาสนาตัวเองมันถึงได้แย่จังล่ะครับ มีข่าวออกแทบไม่เว้นแต่ละวันเรื่องของศาสนาพุทธ แล้วก็มีเรื่องราวของนายประพันธ์ ไปร้องเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ให้ตรวจสอบสื่อของประเทศนี้ ที่นำข่าวของศาสนาพุทธ <coughs> ที่นำ <coughs> ขออภัยครับ ที่นำข่าวของศาสนาพุทธไปออก โดยอ้างว่าไม่ถูกต้อง อันนี้ผมขอพูดในฐานะคนที่เป็นคนพุทธนะ คือพระหรือว่าโยม ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในศาสนาพุทธ ที่รู้ธรรมะ รู้กฎระเบียบวินัยของศาสนา แต่ยังไปทำความผิด ยกตัวอย่างพระคุณเจ้าเนี่ย ศีล227ข้อเนี่ย ทำผิดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็คือตกแล้วครับ ตกแล้วทำไงก็ต้องโดนจับสึก เมื่อสึกไปแล้วเนี่ยกลับมาบวชต่อไม่ได้ บวชไม่ได้ก็กลายเป็นขี้ปากชาวบ้านให้ต้องอายคน เป็นพระ เป็นโยมในศาสนาพุทธ โยมถือศีล5ข้อก็จริง แต่ส่วนใหญ่ก็จะผิดศีลหลายข้อละครับ ทั้งข้อกาเมสุมิจฉาทั้งข้อมุสาวาทาหรือข้อสุราเมรยะ จะรวม ข้ออทินนาด้วยก็ได้ คือ สังคมคนพุทธนะครับ ให้ทำงานจริงจังมันก็คงไม่ค่อยอยากทำกันน่ะ มันก็เลยกลายเป็นโจรไป ลักปล้นขโมยชาวบ้านเขา แล้วอ้างเหตุผลสารพัดให้ตัวเองดูดี แต่ในขณะที่คนมุสลิมก็ส่วนน้อยละครับ ที่ปฏิบัตินอกแถว วันนี้ผมก็ยังมีโอกาสได้ไปดูคลิปของคุณ เอเชิญยิ้มนะครับ คุณเอหัวหมอน่ะ พอดีว่าคุณเอกับผมเนี่ย ก็ ไม่ได้รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วผมเองถ้าเจอคุณเอหัวหมอก็จะบอกว่า คุณเอเนี่ยก็สร้างเสียงหัวเราะให้ผมได้นะครับ แต่ในเรื่องของศาสนาเนี่ยเขาเป็นคนมุสลิม ผมก็จะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็นการเรียกว่า ไม่ค่อยได้เห็นนะว่าคลิปวิดีโอของคนมุสลิมที่ไปรีวิวร้านอาหาร ไปนั่งกินอาหารให้คนดูเนี่ย มันจะมี เพราะว่าข้อจำกัดของมุสลิมเราก็ทราบอยู่ ว่ามุสลิมเนี่ยห้ามทานเลือด ของสัตว์ทุกชนิด ที่เป็นสัตว์บก ถึงแม้ว่าสัตว์ตัวนั้นจะเป็นสัตว์ที่พระเจ้าประทานให้รับประทานได้ แต่ก็ห้ามกิน ไม่ใช่เฉพาะหมูนะครับ เลือดไก่เลือดวัว เลือดอะไรก็แล้วแต่ทานไม่ได้เพราะมันสกปรก แต่เป็นสัตว์น้ำสัตว์ ที่เป็นสัตว์น้ำทั้งน้ำจืดน้ำเค็มเนี่ย ทานได้โดยไม่ต้องคิดเยอะ นะครับกินได้เลย มุสลิมเขาไม่ได้ห้ามทานสัตว์น้ำ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อตามหลักการของพระเจ้าด้วย ส่วนสัตว์บกเนี่ยถ้าไม่เชื่อตามหลักการพระเจ้าก็ คงจะต้องเคลียร์กันแล้วครับว่าทานได้หรือไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้กระบวนการก็โอเคขึ้นแล้วสะอาดขึ้น ถูกหลักอนามัยคนมุสลิมก็ทานได้ครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยก็ดู YouTube บ่อยนะ จะมีหลายช่องที่เขารีวิวเรื่องอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็ดูคนนับถือศาสนาอื่นๆและอื่นๆนั้นก็อาจจะมีคริสตจักรบ้างหรืออาจจะเป็นพุทธซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะรีวิวอาหารต่างๆได้ดูน่ากินน่ารับประทานมาก แต่เมื่อพอ นึกถึงคนอิสลามที่จะมา เรียกว่ามารีวิวอาหารกินอาหารโชว์ ในฐานะคนมุสลิมเนี่ย ผมก็หาช่องแบบนี้ไม่ค่อยเจอที่เป็นแบบว่า ทั้งคนธรรมดาและคนดังที่แบบว่าไปนั่งร้านอาหารมุสลิมแล้วมาเชิญชวนคนให้ไปกินตรงนั้นตรงนี้ อย่างล่าสุดเนี่ย ผมเห็นเขามารีวิวนี่ค่อนข้างจะอยู่ว่าใกล้ตัวผมมากเลยใกล้สถานที่ผมอยู่มาก แต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้ไปนั่งหรือเปล่าเพราะว่า คือจริงๆอ่ะต้องยอมรับก่อนว่าร้านอาหารอิสลามเนี่ย เขาไม่ปฏิเสธคนต่างศาสนิก เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะต้องอธิบายก่อนว่าเป็นร้านมุสลิมนะทานได้ไหม โดยเฉพาะเมนูส่วนใหญ่เป็นเนื้อ ซึ่งหลายคนที่เป็นคนพุทธด้วยกันเอง ไม่กินเนื้อ ด้วยเหตุผลคือ นับถือเจ้าแม่กวนอิม ในศาสนาพุทธนะ ก็บอกว่าในอดีตเจ้าแม่กวนอิมเคยเกิดเป็นวัวหนึ่งชาติ หรือในศาสนาฮินดูไม่กินเนื้อวัวเพราะเป็นพาหนะของพระศิวะ หรือบางคนไม่กินเพราะกลิ่น มันจะมารูปแบบนี้ ส่วนมุสลิมไม่ทานหมูเพราะมันไม่สะอาด ทำอย่างไรมันก็ไม่สะอาด อันนี้พอเข้าใจได้ครับ แล้วก็ได้เห็นคุณเอเชิญยิ้มเนี่ยซึ่งเป็นบังเอเนี่ย ก็ต้องยอมรับก่อนว่าบังแกก็รีวิวอาหารได้น่ากินตามสไตล์ของมุสลิมนะครับ สิ่งที่ผมจะเห็นประจำในคลิปวิดีโอของคนอิสลามที่กินอาหารเนี่ยนะครับ ทั้งในและต่างประเทศก็จะมีการกล่าว บิสมิลละห์ก่อนกินอาหารแทบทุกคลิป รวมทั้งที่มาเลเซียด้วยรายการดังของเขาอะ ที่ลงโทรทัศน์ท้องถิ่นของมาเลเซีย ช่อง3มาเลอะ ผมก็ได้เห็นเขาก็จะกล่าวคำนี้ออกมาตลอดแหละครับแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายเนาะ ทีนี้พอได้เห็นแล้วก็มันก็มีคนมุสลิมอะมารีวิวอาหารให้ดูว่า เมนูร้านอาหารในพื้นที่ตรงนั้นตรงนั้นที่เป็นอาหารฮาลาลเนี่ยมันมีอะไรน่ากินบ้าง แล้วก็มีตอนที่ผมได้ดูนะ คุณเอเชิญยิ้มเนี่ย ไปร้านดังประจำอำเภอหาดใหญ่ก็คือร้าน ไก่ทอดเดชา ก็ไปสั่งอาหารตามปกติแล้วก็พูดให้คนดูฟังว่ามุสลิมเนี่ย ค่อนข้างจะหาอาหารกินยาก อันนี้ผมเห็นด้วย เพราะหนึ่งคือเมนูอาหารเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นเมนูที่ชัดเจนเรื่องฮาลาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือเนื้อ แต่ถ้าคนปรุงไม่ใช่คนมุสลิมเนี่ย ยังไงก็ทานไม่ได้ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบต่างๆ ส่วนผสมต่างๆจะไม่มีหมู หรือสิ่งต้องห้ามเป็นส่วนประกอบ แต่ถ้าหากประกอบอาหารไม่ถูกหลักศาสนาอิสลาม ก็ทานไม่ได้ มันก็เลยทำให้คนมุสลิมมีข้อจำกัดตรงนี้ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับ เพราะส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธที่ไม่คิดจะเปลี่ยนศาสนา ส่วนหนึ่งก็ยังนิยมชมชอบ ภาษามาลายูเขาเรียกบาร์บี้อ่ะ บาร์บี้อ่ะยังชอบอยู่ก็คือหมูนี่แหละ จะเป็นหมูสามชั้น หรือจะเป็นหมูกรอบนี่ก็ยังชอบของมันอยู่นะครับ ก็ยังกินอยู่ตลอด ไม่ได้มีความคิดว่าจะเลิกกินมันแม้แต่อย่างใด ก็ได้ดูคลิปของคุณเอเชิญยิ้มละเขาก็พูดตรงๆว่า คนมุสลิมเราเนี่ย คนมุสลิมเนี่ย หาอาหารกินยาก ถ้าจะกินก็ต้องเป็นร้านฮาลาลเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ร้านฮาลาลก็กินไม่ได้ นี่คือความลำบากใจของพี่น้องชาวมุสลิม ที่อาจจะทำให้คนพุทธมองว่าเรื่องมาก คนพุทธอาจจะพูดเรื่องนี้ออกมาว่าอิสลามเรื่องมาก งั้นผมก็ถามคนพุทธกลับไปว่า แล้วทำไมพวกคุณยังเคร่งในเรื่องของการนับถือเจ้าแม่กวนอิมได้ล่ะครับ เคร่งถึงขนาดเรียกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ สเต็กเนื้อ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเนื้อวัวเนี่ย คุณไม่ทาน คุณก็เรื่องมากไม่ใช่เหรอคนพุทธ คุณกินเกือบทุกอย่างแต่คุณมาเบรกเนื้อวัวทานไม่ได้ ต่อให้ทำสะอาดยังไงคุณก็ไม่กินเพราะคุณมี ความคิดเห็นในทำนองเดียวกันก็คือว่า ใน อดีตชาติของ เจ้าแม่กวนอิมเคยเกิดเป็นวัว ถูกต้องไหมครับ ถ้าคุณมองอิสลามเรื่องมาก คนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็ไม่ต่างกัน ถึงแม้คุณจะกินหมูได้กินอะไรทุกอย่างได้แต่คุณตัดเนื้อวัวออกไม่ต่างกัน หรือแม้กระทั่งช่วงนี้ที่หาดใหญ่เนี่ยเขาจะมีงานอะไรนะ ล้างป่าช้าของมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสียงตึง รับประทานอาหารเจยาวไปถึงวันที่8สิงหาคมไม่ใช่8 4สิงหาคม นี่ก็เรื่องมากเหมือนกันคนทานเจเนี่ยคืออะไรกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เลยเพราะ มีความคิดว่า อยากทำบุญด้วยการลดละไม่ทานเนื้อสัตว์ คิดเองว่าถ้าเราไม่กินเนื้อสัตว์จะได้บุญ ไม่หรอกครับ ผมอธิบายเลยว่าพวกคุณก็ไม่ได้บุญหรอกครับ เพราะสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บก <coughs> จะเป็นสัตว์ ที่อยู่ในอากาศหรืออยู่ในพื้นดิน บางชนิดนะ สัตว์ที่อยู่ใต้ดินบางชนิด อันนี้ใช้คำว่าบางชนิด เพราะไม่ใช่ทุกชนิด เดี๋ยวจะไปขุดตะขงตะขาบกิ้งกงกิ้งกืออะไรมากินกันเละเทะอีก ก็คือสัตว์เนี่ยมันถูกฆ่าทุกวันอยู่แล้ว แต่ก็จะมีอย่างเช่น อะไรวันพระไม่ฆ่าหมูนี่มันก็มีบางพื้นที่นะ จะมีการแบบว่าไม่ฆ่าหมูหนึ่งวัน ถามว่ามันได้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่า ทานเจเพื่อเป็นการลดละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้ก็ลดไม่ได้ คุณจะไม่กินเนื้อสัตว์มันก็ไม่ได้แปลว่าโลกใบนี้เขาจะเลิกฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์การทำบาปตรงนี้ก็ยังมีอยู่ คนที่บาปที่สุดไม่ใช่คนกินแต่เป็นคนฆ่า เพราะคนฆ่ารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ควรฆ่า แต่ก็ฆ่า แต่มันก็ฆ่าได้เหตุผลก็คือฆ่าเพื่อมาบริโภค ตรงนี้ก็เลยมี ความคิดที่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อฆ่าขึ้นมาผู้บริโภคเนี่ย โอเคครับบาปก็ตกที่คนฆ่านั่นแหละ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจะได้รับบาปเองล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปกล่าวหาว่าอิสลามเรื่องมากในการกิน ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้งั้นคนทานเจกับคนไม่กินเนื้อวัวเนี่ย ก็ต้องโดนด่าว่าเรื่องมากนะครับ ถูกไหม ไอ้คนแพ้อาหารอันนี้ผมขออนุญาตไม่เข้าไป วิจารณ์ว่าเขานะ คนที่แพ้อาหารนี่คือคนเนี้ย มันจำเป็นจริงๆก็ต้องตัดออกไป ในส่วนผู้แพ้อาหาร หรือคนมีโรคประจำตัวที่ทานอาหารไม่ได้อันนี้ตัดออกไป แต่ถ้าไอ้คนที่บอกว่าเอาความเชื่อ คือเชื่อว่า เจ้าแม่กวนอิมเคยเกิดเป็นวัว หรือความเชื่อที่บอกว่า วัวเป็นพาหนะของพระศิวะ เลยไม่รับประทาน อันนี้หมายความว่ายังไงครับ มันก็เป็นความเชื่อหนึ่งใช่ไหม อิสลามก็มีความเชื่อเรื่องหมูว่ามันไม่สะอาด ไม่สามารถรับประทานได้ ทำยังไงก็กินไม่ได้ก็ตามใจครับ จะกินอะไรอยู่ยังไงก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอธิบายมาทั้งหมด ก็เพียงเพื่ออยากจะให้คนพุทธเนี่ย ใช้สติคิดกันนิดนึงว่า ถ้ามุสลิมเขาคิดจะยึดครองประเทศจริงๆ คงไม่ต้องรอนานหรอกครับ แล้วทีมงานของนายประพันธ์บอกว่าภายใน 2-3 ปี จะจัดการอิสลามให้อยู่หมัด ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จ เพราะการเล่นตลกของคุณเนี่ย มันก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆแหละไม่มีวันจบวันสิ้น นะครับ ผมว่าประมาณนี้แล้วกันเพราะตอนนี้รู้สึกว่ากระเพาะมันเรียกร้องหาอาหารใส่กระเพาะนะครับ ตัวเองก็ไม่ได้หวังว่านะครับจะทำให้คนไทยพุทธ กลับเนื้อกลับตัวกันได้ ด้วยการไม่วิจารณ์อิสลามในแง่ลบ แต่อยากจะเป็นสื่อกลางแนะนำคนพุทธว่า อยากให้ผมเลิกทำรายการแนวนี้ คุณก็เลิกโจมตีอิสลามและเลิกด่าอิสลามเถอะครับ เลิกยุ่งวุ่นวายกับเขา คุณเลิกเมื่อไหร่ผมหยุดรายการนี้เมื่อนั้น ถ้าคุณไม่เลิกผมก็ไม่หยุด โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ท้ายนี้ผมขอทิ้งหมายเลขบัญชีธนาคารไว้เหมือนเดิม ชื่อธนาคารครับ ทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 3162628972 3162628972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีบัญชีอื่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค ก็ยาวมาพอสมควรแล้วครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ นึกถึงบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วย ว่าเขาเข้ามาดูแล้ว เขาจะจำไปใช้ในอนาคตอย่างผิดๆคุณก็จะพลอยดวงดีไปด้วยนะครับ ที่เป็นส่วนทำให้เด็กเนี่ย ต้องคิดว่าอะไร ควรไม่ควรเนี่ย เราเองก็เลยต้องคอมเมนต์กันอย่างมีสติหน่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีอะไรก็คุยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับถ้าชอบช่วงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ตลอด ผมก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวตอบกลับด้วย นะครับ มีอันไหนที่ผมอาจจะไม่ได้ตอบกลับก็ ผมได้กดไลค์ให้แล้วก็มอบหัวใจให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ยาวพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้เนาะ เนื้อหาก็น่าจะครบแล้วสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ